ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ เราจะให้ป้าเรานะคะ สุดรักนะคะ รีวิวกระเป๋าค่ะนี่มี ขนจมูกกระเป๋าด้วยนะคะ
อ้าวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามีกระเป๋านำเข้ามาจากประเทศอังกฤษนะคะ
พูดดังๆหน่อย
ที่ ได้รับการส่งมา จาก นำเข้ามาจากประเทศอังกฤษเลยนะคะ ที่ มันมีความสวยถูกใจ มีระดับมากเลยนะคะ ในการที่จะ ใช้นะคะ สีนี้เป็นสีที่แบบว่า perfect มาก
กระเป๋าหน้ามี กระเป๋าหน้ามีอะไรบ้าง
ข้างหน้ามีซิปนะคะ ซิปหน้าสามารถใส่ โทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ ใส่อะไรก็ได้ที่เราอยากจะใส่
สมมุติว่าเราอยากใส่ยาดมเราสามารถใส่ได้ไหม
อ๋อไม่ควรเลยค่ะไม่ควร เขาไม่ใช่กระเป๋าหมากค่ะที่ใส่ยาดม เราไม่ใช่กระเป๋าคนแก่นะคะ
แล้วก็ กระเป๋า ตรงนี้ใส่อะไรได้บ้างคะ
นี่นะคะเวลา โอ้ ได้เยอะแยะมหาศาลนะคะ ในการที่จะใส่ มีทุกอย่างที่เราอยากจะใส่นะคะอันดับแรกเลยก็เป็นกระเป๋าตังค่ะ ซึ่งในกระเป๋านี้ก็ต้องมีสตังค์ด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบเป็นกระเป๋าธรรมดา ต้องมีตังค์ด้วย
เคยน้อยใจตัวเองไหม เคยคุยกับตัวเองไหมว่าเราเป็น
โทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์หายค่ะ โทรศัพท์หาย กระเป๋าบัตรเครดิตนะคะ นี่เราจะมีบัตรเครดิตต่างหากนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
ไฮโซมากเลยนะคะ
ล่าสุดนะคะ บัตรตกไปละ
หมดแล้วค่ะ จริงๆอยากใส่อะไรก็ใส่ได้นะคะ ที่สำคัญเราต้องมีเรื่องของ ยาค่ะ ที่สำหรับตอนนี้โควิดกำลังระบาด เจ็บคอเมื่อไหร่ก็แบบฉีดพ่นเลยนะคะ ด้วยการใช้สเปรย์พ่น สมุนไพรนะคะ ที่ไม่อันตรายต่อ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เด็กคนนี้
โทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์ที่เราต้องมีพกไว้
เพิ่งหาเจอนะฮะ
หาเจอค่ะทุกอย่างเรามีหมด
ปิดทีวีก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
กับเด็กคนนี้ได้ ในการที่จะมองโลกมองชีวิต
ช่องปลิว
ในการที่จะคิดอ่านว่าจะทำอย่างไร
ถ้าแปรงฟันยังมีเลยนะคะ แปรงฟันยังมีเลยค่ะ
โอ้โห กระเป๋าโดเรมอนนะฮะ
เดลมอนนะคะ มีทุกอย่าง
เนี่ยนะคะ มีอีกนะคะ คืออะไร
ขนมค่ะ
<laughs>
ยำหิวก็มีขนมนะคะ สามารถที่จะมีได้นะคะ ในนี้นะคะ สามารถที่จะมี หมอนได้ด้วยนะคะ ที่เราเวลาง่วงนอนตอนไหนเราก็เอามา นอนได้เลยค่ะ
เอาเลย
สุดท้ายนะคะ ถ้าเราอยากจะสั่งขี้มูกเช็ดปาก กระดาษทิชชู่ก็มีค่ะ